เยี่ยม ได้ไอ้เฮียจิ้มเบ้าควาย
หัวควาย
กูจิ้มไวไปแป๊บเดียวเองโอ้ยอีดอก กูไม่ทางหลัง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 กูไม่ทางอ้า กูไม่ทางหลัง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 
มึงมาจูอะไรตรงนี้อีหน้าฉี
กู
กูปั่นไฟอยู่มึงไม่เห็นกูปั่นเลย โอ้ยโอ้ยคุยทุกคนเลย คุยกันให้หมดไอ้เหี้ย
กูไม่ทางหลังกูไม่ทางหลังกูไม่ทางหลังไม่โดนอีกแล้ว
แทงได้ไหม แทงได้ไหม ถามกูแทงได้ไหม
ไม่โดนอีกแล้ว
ทำไมมึงชอบแทงว่าวไอ้หน้าหี พูดไป เอ้าทำไมไม่ติดอ่ะ
ไอ้ชิบหาย ไม่โดนไม่โดนพับไปพับไป โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เร็วอีกนิดเดียวกดมาอีกนิดเดียวเท่านั้น
เร็วเร็วเข้ามือชาแบบ
โอ๊ยทำตัวระเบิด